วันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2024 หัวข้อ การทดสอบ ข้อพระคัมภีร์ ยอห์นบทที่ 6 ข้อที่ 5 ขอถึง 10 ก กล่าวว่า เมื่อทรงเห็นคนเป็นอันมากพากันมาหาพระองค์ พระองค์จึงตรัสกับฟิลิปว่าทำอย่างไรเราจึงจะซื้ออาหารให้คนเหล่านี้กินได้ พระองค์ตรัสอย่างนั้นเพื่อจะลองใจฟิลิป เพราะพระองค์ทรงทราบแล้วว่าพระองค์จะทรงกระทำประการใด ฟิลิปทูลตอบพระองค์ว่า 200 เหรียญเดนาริอันก็ไม่พอซื้ออาหารให้เขากินกันคนละเล็กละน้อย สาวกคนหนึ่งของพระองค์คืออันดรูน้องชายของซีโมนเปโตรทูลพระองค์ว่าที่นี่มีเด็กคนหนึ่งมีขนมบาลี5 ก้อนกับปลา2 ตัวแต่เท่านั้นจะพออะไรกับคนมากอย่างนี้ พระเยซูตรัสว่า ให้คนทั้งปวงนั่งลงเถิด การทดสอบแสดงให้คุณเห็นวิธีที่บุคคลหนึ่งคิดเช่นเขายอมแพ้หรือไม่เขามีความคิดสร้างสรรค์หรือเปล่าเขาขอความช่วยเหลือหรือไม่เมื่อเผชิญหน้ากับฝูงชนที่โมโหหิวฟิลิปเริ่มวิเคราะห์สถานการณ์ด้านการเงิน อันดรูสรุปถึงทรัพยากรที่มีอยู่สองคนช่วยกันทำให้เห็นความต้องการอย่างชัดเจนและจากนั้นพระเยซูทรงก้าวเข้ามาและทรงตอบสนองความต้องการเหล่านั้นอย่างแท้จริง สำหรับเราวันนี้เป็นแบบนั้นไม่ใช่หรือเราสามารถมองดูขนาดของความยากลำบากของมนุษย์เช่นความทุกข์ความเจ็บปวดความชั่วความบาปและความตาย เราสามารถสรุปสิ่งที่มีอยู่เพื่อตอบสนองความต้องการเหล่านั้นว่าไม่มีวันพอและจากนั้น พระเยซูทรงก้าวเข้ามาและทรงมอบให้กับเราไม่ใช่แค่อาหารแต่เป็นพระองค์เองพระองค์ทรงสละพระองค์เองเพื่อทนทุกข์ตายและเป็นขึ้นมาอีกเพื่อเราจะมีชีวิตอยู่ชั่วนิรันดร์โดยได้รับการรักษาการยกโทษและความอิ่มใจ เมื่อเราถูกทดสอบไปจนถึงจุดแตกหักสิ่งเดียวที่เราสามารถทำคือร้องขอความช่วยเหลือจากพระเยซูเราเห็นความต้องการแต่มีเพียงพระองค์เท่านั้นที่ทรงสามารถตอบสนองความต้องการนั้นได้และพระองค์จะทรงฟังเราเมื่อเราอธิษฐาน พระองค์ผู้ทรงสละพระองค์เองเพื่อเราทุกคนพระองค์จะทรงรักเราน้อยลงในวันนี้ได้อย่างไร เราอธิษฐาน ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์กับปัญหาที่ข้าพระองค์เผชิญในตอนนี้ด้วยเถิดอาเมน